สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เข้าครัวจ้ะ เข้าครัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บมาไว้ในมื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บ่ผิดบ่ถูก หิวข้าว ตื่นเช้ามาบ่ได้กินข้าวอยู่พ่อแม่พี่น้อง สิบ่ายโมงแล้ว สิมาเฮ็ดต้มจืดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แซ่บอย่างคัก สิมาเฮ็ดอันต้มจืดอันผักโขมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็สิผัดหมูใส่เลย เป็นต้มเป็นก้อนนั่นแหละ ยืนเฮ็ดกับข้าวจั่งโดนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ส่วนสิตัดแต่งฉากใส่ก็ใส่เบิ่งคือว่าจะเฮ็ดอิหยังแหน่ อันนี้ผัดอันหมูบดนะจ๊ะ ผัดหมูบดให้มันสุกๆ อันผักโขมนี่จอยลวก จอยล้างแล้วจอยก็ลวกไว้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พร้อมที่สิใส่ต้มเลยจ้ะ ปกติก็บ่ได้ลวกดอก มื้อนี้เสินขึ้นอยากลวกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หมูได้ที่แล้ว ตั้งไว้สักคราวแล้วจอยสิโซ่เบิ่งให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ขนมจีนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง พู้นแล้ว ทรงเฮ็ดงามบ่จ้ะ ซั่วสิได้แต่ละฉากนี่ โอ้โห ประณีตประดอยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่หอยคาง หอยคาง หอยแครงเฮาเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นี่ พู้นแล้ว สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มสามรสจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ห่อกับขนมจีนเลยเนาะ พุ่นน่ะ สุดยอดบ่จ้ะ ลวกแกะล้างแล้วเรียบร้อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พี่ อันนี้สิมาผัดเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผักที่เก็บมานี่ก็มี อันผักโขม อันผักโขม ผักโขมฝรั่งนะจ๊ะเนาะ ผักโขมทะเล แล้วก็คะน้าทะเลพ่อแม่พี่น้องจ้ะ และนี่ก็คือ อันนี้ยอดตำลึงของเราเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ล้างหั่นใส่กันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เทใส่กุ้งกับผัดใส่กุ้งกับไข่ คิดอยากแบบนี้จ้ะมื้อนี้ เนื้อกุ้งกับไข่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอลังการนะจ๊ะเนาะ ผัดหมูต่อก่อน ก่อนมันสิไหม้ ทีนี้ก็สิเอาน้ำใส่นะจ๊ะเนาะ เอาน้ำใส่ ผัดอัน ตั้งกระทะฮ้อนๆ แล้วก็เอากระเทียมลงไป แล้วพอกระเทียมได้ที่แล้วก็เอาหมูลงไปผัดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ ก็ปรุงรสธรรมดาเด้อจ้ะเด้อ ก็มีอันซอสภูเขาทอง แล้วก็มีเกลือนิดนึง แล้วก็รสดี แล้วก็ชูรส แล้วก็พริกไทยเด้อจ้ะเด้อ ที่จอยสิปรุงใส่ในนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจั่งใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมันสิยาวเกิน มาจ้ะ ปรุงรสหม้อเดือดแล้ว เอาผักลงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักนี่ลวกแล้วจ้ะ เอ้า เป็นหยัง ทำไมเธอกระโดดกระเด็นกระดอนออกไป ตอนแรกว่าสิอัน อิหยังก็ล่ะ ลืม พ่อแม่พี่น้อง เอาละลืม ตอนแรกว่าสิอั่นหุงข้าวกินกับว่าซั่น บ่แม่น บ่หุงแล้วพ่อแม่พี่น้อง สิตำน้ำจิ้ม สิกินอันหอยแครงกับอันขนมจีนเอาจ้ะ เผ็ดก็ซดร้อนๆ บัดนี้ คัก เผ็ดตื่มกว่าเก่า แซ่บสุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผักอันนี้ อันผักโขมทะเล ผักโขมฝรั่งนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันเก็บอยู่ข้างทะเล มันก็เลยติดแต่คำว่าทะเล ทะเล พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ต้มกินแบบง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาแหละพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่ได้ต้มวิเศษวิโสอีหยังดอก ถนัดเฮ็ดกินแบบใดก็เฮ็ดกินแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ ตามภาษาล่ะ นึ่งใส่ปลาก็แซ่บเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอเคจ้ะ ก็สิเบิ่งส่ำนี้ล่ะ ต้มอันจืด อันผักโขมฝรั่งใส่ ผักโขมมันฝรั่งใส่กับอันหมูสับเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดิเซนสิพาผัดเด้อบัดเทื่อนี้ มาพ่อแม่พี่น้องมาผัดต่อบัดเทื่อนี้ เลิศเลออลังการ ใส่หมูสับลงไปนำจักหน่อยจ้ะ น้ำมันร้อนๆ กระเทียมลงแล้วก็หมูสับลงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กลิ่นหอมขนาดจ้ะ ผัดผักรวมมิตรจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผักที่เฮาเก็บมาแล้วก็มาผัดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มีเวลาก็ได้มาผัดนะจ้ะ ถ้าบ่มีเวลาก็บ่ได้ถ่ายเฮ็ดคลิปกัน กินให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไข่ลงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ข้างบ้านเพิ่นมาปั่นจักรยาน ไป ใส่ไป ไข่สี่ลูก จัดไป ผัดหม้อใบเหี่ยสะใจไปเลย ผัดใส่กระทะหมุนหน้าหมุนหลัง เพิ่มไฟ มันกุ้งลวกจ้ะ สีสันจะแซ่บค่ะ นี่จ้ะ คืออยากกินแบบใดก็ผัดใส่แบบนั้นเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เมนูง่ายๆ จ้ะ เมนูง่ายๆ เมนูเร่งด่วน ก็บ่เร่งปานใดเด้อ ส่วนสิจัดฉากตัดผักล้างผักเรียบร้อยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไข่ได้ที่แล้วก็เอากุ้งลงมาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอแล้ว เอาไว้ให้ลูกชายกินใส่มาม่าเนาะ วิธีผัดจ้ะ คือจอยบอกอะจ้ะ น้ำมันร้อน กระเทียมลง กระเทียมได้ที่แล้วก็เอาหมูสับลง หมูบดลง หมูบดได้ที่แล้วก็เอาไข่ลง ไข่ลง ไข่ได้ที่แล้วก็เอากุ้งลงมาผัดใส่เลยจ้ะ คนบัดนี้ คนแล้วก็เอาผักลงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่ากุ้งอีหยังมันก็ได้ที่แล้วเนาะ เอาผักลงเลยแล้วเฮาก็จั่งมาปรุงเครื่องจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปรุงสะใจขนาดนี้ ผักถาดบักใหญ่บักตีพ่อแม่พี่น้องนี่ กินเข้าไป ผักสดๆ ของเรา กินเป็นยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทำยังไงดูมันจึงสะใจ พอแล้ว นอกนี้ไว้ใส่ลูกชาย อย่างละหน่อยไว้ใส่ลูกชายต้มใส่มาม่าจ้ะ ลูกชายล่ะ คนจักผักก่อนนะจ๊ะเด้อ กระเด็นกระดอนทั่วบ้าน โอเคจ้ะ เร่งไฟปรุงเครื่องมาทีนี้ ใส่อันซอสหวานเฮาเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันหอยจ้ะ โอ้ย ส่งสิยาก เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้า เด้อ มันสิยาวโพด กะปรุงคือกันนั่นล่ะจ้า เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง หน้าตากับข้าวของจอย พี้ น้ำจิ้มสามรสของจอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น สิพาราดเด้อบัดทีนี้เด้อ สิพาราดใส่นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อยากนำบ่คะ น้ำลายแตกแม่นบ่คะ สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ไผสิเก่งจัดฉากปานส่ำจอยได้บัดทีนี้ ฮึ ซั่วสิได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้น ซั่วสิมาจัดฉากมาหั่นผักมาหยังพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้าเด้อ คักบ่บัดทีนี้ สิพากินกับข้าวปุ้นคักๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นจั่งใดบัดทีนี้พวกเจ้าเห็นบ่ เดี๋ยวใส่เบิ่งคักๆ อีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ ค่ะ ใจเย็นๆ เหมือนน้ำลวกไก่ค่ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งอีก ใส่เบิ่งจ้ะ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จะแซ่บบ่พวกเจ้าว่า โอ้ย จอยละหิว น้ำลายแตกแม่นบ่จ๊ะ พุ้นน่ะ ข้าวปุ้นจอย จับจีบเพิ่นเด้อเพิ่น จัดองค์ทรง เอ้ย จัดแต่งทรงซั่วสิได้กินพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ก็ต้มจืดผักโขมเด้อจ้า ผักโขมฝรั่งใส่หมูสับจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ผัดผักรวมของเรามียอดตำลึงฝรั่ง คะน้าทะเล แล้วก็ผักโขมทะเลเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ผัดใส่ไข่ใส่หมูสับใส่กุ้งนำจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ มักตานี่ล่ะ ไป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  กินส่ำนี้แหละจ้ามื้อนี้ ไปไป จอยสิพาไปกินแล้ว จอยหิวแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศเลออลังการงานสร้าง สีสันสวยสดใส <laughs> น้ำลายแตกแม่นบ่คะ ไปจ้ะ จอยสิพาไปนั่งโต๊ะกินดีๆ นั่งเก้าอี้กินดีๆ เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้ะ บัดนี้จะมากินแล้วนะ มา มาจ้ะ มา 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 เข้ามาใกล้ๆ กันพุ้นน่ะ เลิศเลออลังการหอยแครงของจอยพ่อแม่จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ต้มจืดจ้ะ เลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มา มา มาเริ่มต้นกันเลย หิวข้าวหลาย เอาซ้อนเอาส้อมมาก็คือก็ใส่มือคือเก่าล่ะจ้ะ ต้มจืดผักโหมฝรั่ง แซ่บเลิศสุดยอดจ้ะ อันนี้ไข่เขาเด้อจ้ะเด้อ ไข่ห่างๆ สวยก็กินจ้ะ <laughs> สวยกินแปลกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มา มา มันเลิศอีหลีจ้ะ มันฟินอีหลี คำใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เลิศ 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 เนื้อมันกรอบคักอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คือจั่งอยากให้พวกเจ้าเห็นใกล้ๆ จ้ะ เบิ่งไปนะ เอา เบิ่งแน่จ้ะ พุ้นน่ะ เลิศเลิศบ่พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ๆ แล้วยับออกไปบัดนี้ พวกเจ้าได้เบิ่งแล้ว เจ้าสิกินบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องว่า เออ เฮ็ดเข้าไปจอยเอ้ย ว่าซั่น เผ็ดสะใจอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกชายบ่อยู่จ้ะ ลูกชายไปเฮ็ดงาน ส่วนอาทิตย์ก็นอนกรนกากๆ อยู่ นอนกรนอยู่โซฟาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นพักผ่อนเพิ่น สะใจแต่นี้หรอก เผ็ดปะจ๊ะนี่ จื่อวะ ผัดผักรวมใส่กุ้งเด้อจ้าเด้อ กินตัวไปเลยนะ ต้องตำรสจัดๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวหวานนะจ๊ะเนาะ โอ้ย เผ็ด อันนี้ไข่ข้าวเด้อจ้ะเด้อ แซ่บสุดยอด ผักหญ้ากุ้งหอยปูปลาเก็บมาแล้วก็แม่ได้กินให้เบิ่งจ้ะ ฟินเลิศคัก เผ็ดปานใดก็ยังราดลงใส่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะใจ กินมันสะใจไปเลย มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำจอย ตำลึงที่ผัดใส่ เอิ้นตำลึงฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ารสชาติมันน่ะ เดี๋ยวจอยสิเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ รสชาติมันนี่คือผักหวานบ้านเฮา ผักตำลึงฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ แปลกดีดีพ่อแม่พี่น้อง ตำลึงฝรั่งเจ้าน่าจะพาไปเก็บจ้ะ สิเอิ้นไอ้ผักหวานจ้ะ เพราะว่ามันรสชาติคือผักหวาน แซ่บคักจ้ะ เดี๋ยวน้องจอยสิกินเผื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อู้ย เผ็ดควันออกหู สดร้อนๆ ยังเผ็ดตื่มคัก ออกฮ้อนใส่พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เลิศขนาดจ้ะ สดบักพริกปะเจ้เนี่ย แซ่บใส่เด้ปะเจ้เนี่ย บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ เป็นเฮ็ดงามคักจังจุดปูดอยู่พ่อแม่พี่น้อง ออกฮ้อนท้องจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่ เป็นน้องใจจะกินเพื่อได้อจ้ะเด้อ หอยแครงที่เหลือบ่หลายเพราะว่าจะเอาไปฝากหมู่นำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฝากหมู่กินนำ แซ่บสุดยอด หน้าแดงแล้ว เผ็ดคักหลาย น่ะ จะว่าบายวะ อาทิตย์เขาเจ้าเอิ้นมาไปเฮ็ดงาน แซ่บจ้ะ ไอ้ที่จอยน่ะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน ไปเฮ็ดงาน โอ้ย มากินข้าวนำแม่ลูก
กินข้าว
ไม่ กินหอยแครง
นี่กินเผ็ดสิแม่ แม่สิร้องไห้เลย โอ้ย
เออ ลูกชายมา ไปเฮ็ดงานมา ว่าหน้าแม่สิฮ้องไห้ละเผ็ดหลาย โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามจอย กราบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของจอย คลิปนี้ก็สิพาลาไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดแล้วสิไห้แล้ว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ่นมาหาหยังจกกินในครัว แม่กินแล้วดูมากินต่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ว่าสิบ่ให้เบิ่งแล้วล่ะ แซ่บปะลูก
แซ่บอยู่
<laughs> ต้องกินต้องเว้า สวัสดีครับจ้ะลูกละ แถมคลิปลูกไส้นิดๆนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำบักหอยแครง โอ้ย แซ่บใส่ ลูกชายว่าแม่หน้าแดงแล้วสิไห้แล้วพะนะ แซ่บคักหลาย ให้เบิ่งส่ำนี้จ้ะ ผู้บ่าวเขาอาย
อ๋อ
<laughs> มากินข้าวนำแม่ มากินต่อแม่พ่อแม่พี่น้อง